ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ ที่ เขาพระแม่นางเนาะ สูงจากระดับน้ำทะเล ปานกลาง 1,200 เมตรนะครับ ที่นี่ก็อุทยานแห่งชาติ รามคำแหง นะครับบรรยากาศ ก่อนหน้านี้เนี่ย หมอกมันปกคลุมนะ เนี่ยหมอกคลุมหมดเลย ก็จะไม่ค่อยเห็น ก็ เราก็ไปเขาลูกโน้นมา มองมาเขาลูกนี้จะสูงมาก ก็ชันเลยแหละ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมกันนะครับ บันทึกนี้ ไว้สำหรับชมพระอาทิตย์ตก เราไปตรงนั้นกัน นี่เป็นจุดไฮไลท์ ถ่ายเปล่า ผมก็ถ่ายเปล่า เนี่ยมุมนี้สวย ตอนที่เราไป นะผา เชียงราย เรียกอะไรนะ
เหนื่อยมากนะอันนั้น ไม่เหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อยมันขี่รถไป ที่ภูชีฟ้า
ภูชีฟ้าเลย
ใช่